อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะพบกับผม MAXGAMING ครับ วันนี้ก็ไม่ได้มา cast เกมกันนานเลยก็หยุดไปยาวๆต้องขออภัยด้วย มาวันนี้เราจะมาอยู่กับ Asphalt แปด Airborne นะฮะ โอเค เริ่มใหม่ยี่สิบเครดิต หลายคนนะครับถามอ่า Welcome MAXGAMING อู้รถอะไรวะเนี่ยหนึ่งวันสองชั่วโมง เช็ดอ๋อ lap หนึ่ง complete แล้ว แม่ง lap สองไม่ได้เลย lap สามมาแล้ว หลายคนนะครับถามผมว่าทำไมเครื่องผมสเปคมันพื้นผิวอะพื้นผิวของ Asphalt มันเป็น ไม่อย่างนี้มันเป็นมันมันถึงไม่เงาไม่อะไรเลยคำตอบที่ผมจะพูดนะจุดๆนี้เลยก็คือเครื่องผมนะครับสเปค <laughs> ไม่รู้ครับก็อยู่อยู่ระดับปานกลาง Exynos ชิปตัวใหม่อะที่ใช้ในที่ใช้กับอะไรวะ พวก Note ห้าครับเป็นชิปตัวเดียวกันนะครับ หลายก็ปรับได้นะครับ แต่ปรับ high ไม่ได้นะก็เสียใจตรงนี้แหละ ไม่มีสะเก็ดฟงสะเก็ดไฟตาม iPhone นะฮะก็สู้กันไม่ได้นะ ก็ไม่ไม่มีอะไรอะปรับ very low ก็ ถือว่าลื่นสุดๆนะ ก็บอกไว้เลยว่ารถรุ่นนี้อะไรวะเนี่ย ไปแข่งกันเลยดีกว่าปะ Let's go ก็มาเล่นเกมเพลิดเพลินกับ Asphalt กันอีกแล้วนะ ก็ไม่รู้จะ cast ยังไงนะ ก็เพลิดเพลินนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน โอเค ครั้งหน้าก็จะมารีวิวรีวิวเกมใหม่ๆนะครับ แล้วก็สอนวิธีลงเกม สอนรีวิวเกมอะไรอย่างนี้ดีกว่า จะได้เป็นเอกลักษณ์ของ channel เราก็คือเล่นบ้าง รีวิวบ้าง cast บ้างอะไรเงี้ย สอนใช้นู่นสอนใช้นี่บ้างนะครับเล่นแต่เกมก็ไร้สาระนะครับ เหมือนเหมือนจะโดนพ่อด่านะครับ ว่า อ้าว ลูกทำอะไร อ๋อ เล่นเกมครับ ไร้สาระครับ ไร้สาระมาก เล่นเกมครับ ต้องบอกพ่อไม่มีสาระครับ อ๋อ cast เกมหาตังค์ครับพ่อ พ่อบอก อ๋อ โอเค ลูกช่วยพ่อหน่อย อะไรอย่างนี้นะ หลายคนนะ ไม่ค่อยชอบสไตล์การ cast เกมผมนะ เพราะว่าเนื่องจาก intro ผมไม่สวยนะครับทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ ยังไม่รู้จะใช้ intro ตัวไหนดี อันนี้ก็เป็น intro ที่ล่าสุดก็เป็น intro ที่สร้างขึ้นเองนะฮะถามว่าทำในไหนก็ทำในโทรศัพท์ครับยังไม่ได้ทำถึงในคอมนะครับ ก็ยังเป็น intro กากๆครับ ก็หลายคนก็ไม่ไม่ค่อยพอใจกับ intro ผมนะครับ แล้วหลายคนก็ถามผมเข้ามานะครับว่าพี่ใช้ภาษาอังกฤษทำไม ตอบให้ณจุดนี้เลยคือภาษาอังกฤษนะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบกว่าภาษาไทยนะครับ อย่างเช่นภาษาไทยเนี่ย ชื่อด่านนะอย่างเช่นชื่อด่าน ด่านอะไรนะ ไม่รู้อ่ะ ก็แบบชื่อด่านอะไรเงี้ยครับ ถ้ามังกรเนี่ย ชื่อมันยังไม่ค่อยสวยต้องเป็นชื่ออังกฤษ เออชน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 โว้ชื่ออังกฤษจะดูแบบเป๊ะเวอร์โอเคนะครับ นะครับ อย่างเช่นนี้ครับ ภาษาไทยเขียนอะไรครับ diff ธรรมดา นี่อะไรครับ Nitro Perfect ครับ ไม่ไม่ใช่ เนี่ย Nitro Drift นะครับ แล้วการ drift เกมนี้ค่อนข้างดีนะครับ drift ชาร์ซาดอือหือรถแทบพังนะชีวิตจริงนี่แตกเละเลยครับ อีกอย่างที่ผมชอบในภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือเรื่อง ไอ้นี่นะครับ อะไรนะพังยับเยินครับ ภาษาไทยจะเขียนว่าพังยับเยินธรรมดาครับ แต่ภาษาอังกฤษจะเขียนว่า weak ครับ แล้วก็แตกด้วย เป็น weak แตกนะ จะได้รู้ว่าเอ้ยรถแตก เออรถแตกครับ ไม่ใช่คนน้ำแตกอะทุยทะลึ่งอะไม่ไม่ใช่ละ อาจจะสังเกตไว้ว่า <laughs> ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างกำลังฝึกอังกฤษอยู่นะ ก็อยากจะเก่งอังกฤษนะฮะแล้วก็มาสอนนู่นสอนนี่ได้นะครับเพราะว่าโปรแกรมส่วนใหญ่ที่ใช้ใน ที่เขาเอามาลงนะก็ใช้อังกฤษหมดเลยนะ ไม่มีโปรแกรมไหนใช้ภาษาไทยนะ ครับนี่ครับสามหลายคนถามว่า รางวัลนี้ได้จากไหนครับนี่ครับเข้ามารอมันจะโหลดสักนิดนึงเนี่ย สามารถเข้าไปดูได้ครับว่าเราเคยได้รางวัลอะไรมาบ้างนะส่วนใหญ่ก็ได้ได้สามอันนะครับเนี่ยจะได้สองสองสามอันนะครับอันนี้เป็นที่หนึ่ง อันนี้รางวัลที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิ รถมันไม่แรงก่อนก็ไม่มีอันนี้รางวัลที่หนึ่งอ่ะ จะเป็นอย่างนี้นะแต่เวลานี่เรื่องเวลานี่ไม่ให้ครับบอกตรง กด เคลมนะครับ เพื่อรับรางวัลนะ ภาษาไทยก็จะเขียนว่ารับรางวัลนะมันซึ่งมันดูไม่เท่ครับ ผมเลยคิดว่าเอ้ยมันไม่เท่ว่ะ เดี๋ยวรถแป๊บนึงนะเช็ครถก่อน โอเคไม่อัพไม่อัพ ถามว่าหลายคนถามว่าได้เงินจากไหนนะครับเก็บโบนัสรายวันครับ แล้วเข้าเกมนะครับ เก็บโบนัสรายวันปุ๊บ มันก็จะให้เก็บวันละร้อยครับคือได้ร้อยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บก็ไปเล่นในโหมดคุณก็ไปเล่นในโหมดซีซั่นเก้านะครับ จะค่อนข้างได้เงินเยอะนะครับตอนนี้ผมได้ก็ครั้งละ เก้าพัน นะครับก็ถือว่าโอเคครับ โอเค รอสักครู่นะฮะ นี่กำลังรอ waiting for other other player นะ รอคนอื่นมาเล่นด้วยกันนะ โอเค จะติดลิขสิทธิ์ไหม ไม่น่าติดไม่น่าติด มามาที่หนึ่งที่หนึ่ง มาไปแล้ว รถคันนี้เป็นรถยืมยืมเล่นนะฮะ ไม่ใช่รถจริงๆครับ นี่ในโตไปในโต เอ้ยจะดีดทำไมวะ เรื่องสอบค่อนข้างสำคัญนะครับแคสเกมได้เงินที่หลังแล้วค่อยมา ทันก็ยังทันนะ เอ้ยเกือบปู ที่หนึ่งครับในโหมดมันเตะนะผมไม่ค่อยที่จะหวังเท่าไหร่นะเพราะว่าค่อนข้างยากในการทำ เพราะว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเขาใช้ไอ้นี่หรือเปล่า ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไนโตเสริมมา booster อะไรประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาใช้กันหรือเปล่าครับเนี่ยรถมันชอบบั๊กด้วยครับเห็นป่ะรถแม่งกระพริบดิ๊ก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 เลย โอ้ยแม่งเก็บไนโตไปอีก ใครอยากให้ผม cast เกมไหนได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะครับจะพยายามหาเกมใหม่มาเลยครับตอนนี้รู้สึกว่าเกมมันในเครื่องมันเก่าจน ไม่อยากเล่นแล้วครับโอ้ยตกตก อ่าลงได้ลงได้เว้ยที่หนึ่งก็วะที่หนึ่งก็วะ อือหือแม่งที่ที่สามมาเสือกมาพอดีเลย ใครส่งอะไรอะไรมาวะ เอ้ยได้โต perfect เลยมามามา มึงโดนแน่ ไอ้คันสามมึงโดนแน่นี่เบียดแม่งเลย <laughs> คันน็อกดาวไปหนึ่งคันได้ที่สามกลับมา ค่อนข้างดีครับอยู่ในเกณฑ์ถือว่าค่อนข้างดีครับผมกล้าพูดเลยเพราะว่ายังได้รางวัลรางวัลที่สามแล้วก็รางวัลแข่งจบนะฮะ โอเค แม่งโฆษณาบิสบีเจนนะฮะ ที่หนึ่งจะได้หมื่นหนึ่งนะครับค่อนข้างที่จะอะไรแล้วเนี่ย สองพันหก สองพันสิบหก Pocket New อ๋อโหวตโอเค น่าสนใจมัน มันพอป่าวะไม่พอ คันล่าสุดนะที่ผมมีก็คือนี่ครับ เอส ซี ซี นะครับ เอส เอส ซี พอ ไป นะครับ พยายามเล่นซีซั่นเก้านะครับก็คือ Beyond นะ เฮ้ย ขออภัย นะ ค่อนข้างที่เป็นหวัดนิดนึงนะครับนี่ผมเล่นใช้รถคันนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ไหนวะนี่ ลองดูลองดู พยายามให้ได้เล่นให้ได้ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้ายังเล่นดาวไม่ครบก็พยายามเก็บดาวให้ครบนะส่วนผมก็เล่นครบแล้วก็สามารถคัดล็อกดาวได้เรื่อยๆนะ ในโตนไม่ไม่มีจำกัดครับ drift ก็ได้ในโตแล้วครับตอนนี้พยายาม drift ให้เข้าโค้งให้เข้าโค้งให้ดีๆนะครับอย่าให้ในโตมันตกนะครับ เข้าโค้งก็เร่งเร่งคันเร่งให้ดีเนี่ยเวลาหมุนนะครับพยายามหมุนให้ยาวๆนะครับคือเวลากดซ้ายก็กดแช่ไปเลย นะครับ พยายามอย่าให้ขาดตอนหมุนนะ ถ้าเกิดว่าหมุนแบบไม่ดีเนี่ยเวลาลงรถมันจะแย่ครับเดี๋ยวผมจะหมุนแบบไม่ดีให้ดูครับเนี่ยครับคือหมุนมาปุ๊บหมุนครับเพิ่งเพิ่งจะมาหมุนเนี่ย ไม่ดีครับ มันจะค่อนข้างให้ค่อนข้างตอนลงอ่ะช้าครับ ทำให้คนอื่นแซงครับ แล้วก็พื้นที่ครับ เกมนี้ครับ เนื่องจากผมปรับเป็น very low นะฮะ ของผมเลยไม่มีรถพงรถผ่านไม่มีรถเฉี่ยวเลยเลย ไม่มีสิ่งของแม้กระทั่งกล่องใบเล็กๆถังขยะอะไรไม่มีเลยครับนี่ครับ การหมุนดีๆครับ จะหมุนอย่างนี้ครับ กดหมุนแช่นานๆครับ มันจะหมุนเร็วครับ แล้วมันจะได้ flat spin นานนะฮะ จะได้ flat spin เยอะ แล้วก็ระวังคันหนึ่งแซงด้วยครับ เพราะว่า เนื่องจากตอนหมุนเนี่ย มันจะลดไนโตรทิ้ง ไป let's go let's go let's go อ่า ที่หนึ่งครับตอนนี้ ครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าเล่นในครั้งหนึ่งเนี่ย ก็เล่นได้ สี่พันเก้าร้อย แล้ว ตีเป็น ห้าพัน ครับ ห้าพัน สองครั้งก็ได้หมื่นแล้ว ใครอยากเล่นเก็บเงินเยอะๆแบบผมนะครับ แนะนำให้เล่นซีซั่นเก้าครับ แล้วพยายามเล่นให้ได้ดาวบ่อยๆนะ ตอนนี้มี ห้าแสนหก นะครับ เก็บจะซื้อโค ไอ้นี่อะไรนะ Lamborghini Aven Aventador นะ คันกากาก็สามสองสามแสน ผมไม่ซื้อหรอกตอนนี้เล่นคันละล้านแล้วครับตอนนี้ เก็บซื้อคันนี้ครับ ไม่เอาคันนี้ครับ กำลังเช็คอยู่อะ Aventador ไม่ค่อยแรงครับ มันสู้ Lamborghini Sesto Elemento ไม่ได้ เอ้ย Veneno ไม่ได้ครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากไลค์คลิปแล้วก็ Subscribe Channel นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ MAXGAMING ด้วยนะครับ เราก็จะออกอากาศเกมใหม่ๆมาให้เล่นเรื่อยๆนะครับ เล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใครอยากให้รีวิวอะไรยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ หรือว่า ผ่านไปคุยส่วนตัวแชทส่วนตัวทางแฟนเพจได้เลยนะครับ ลิงก์จะทิ้งไว้ใน description นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ